สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับกลับมาพบกันนะครับกับผมเก่งพรพ่อโสธรนะครับ ผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับน้องมาชมมาส่องพระนะครับมาพูดคุยกันเรื่องพระนะครับผม กันเช่นเคยนะครับเนาะ ก็เช่นเคยนะครับเนาะมาพบเจอกัน ก่อนที่จะแยกย้ายกันไป ทำการทำงานนะครับเนาะเหตุการณ์เหตุงานนะครับเนาะ ก็ วันนี้ครับผมมี งานสองตัวนะเพื่อนๆนะครับก็อยู่ระหว่างช่วงรอลูกค้า confirm นะครับผมนะ ก็เลยพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมพระสองพระนะครับพูดคุยกันเรื่องพระนะครับสักแป๊บหนึ่งนะครับผมนะ ก็วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับน้องมาชมมาส่องนะครับเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะครับ วัดบางคลานนะครับเนาะ รุ่นนี้นะครับออกวัดวังสำโรงนะครับผมนะนี่นะครับ ออกวัดวังออกวัดวังสำโรงนะครับก็ตามประวัตินะครับเนาะ หลวงพ่อแป๊ะนะครับท่านเป็นคนสร้างนะครับปีราวๆปีสองสี่หกศูนย์นะเพื่อนๆนะครับเนาะ ก็คือหลวงพ่อแป๊ะเนี่ยนะครับท่านเป็นเกจิยุคเดียวกับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับผมนะนี่นะครับ ก็เลยจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมมาส่องด้วยกันนะครับผมนะ ก็ รุ่นนี้นะครับผมนะนะครับก็นี่องค์แรกนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่ ที่ผมได้จับนะครับเนาะ เคยผ่านมือผมนะครับผมนะแต่เนื้อหาเขาเห็นไหมครับ เนื้อหาเขาน่าสนใจนะครับนะเห็นไหมครับดู ธรรมชาติพระหล่อโบราณนะครับเนาะเม็ดหูดฟองอากาศนะครับแล้วก็ นี่ครับวันนาโลหะนะครับเนาะนะครับ จะออกวันนาแห้งๆด้านๆนะครับออกสุกๆนะนะครับสุกๆแต่ไม่เงานะครับผมนะแล้วก็นี่ วันนาสนิมนะครับเห็นไหมครับสนิมในเนื้อเนี่ยบริเวณนะครับนะครับ นี่นะครับเนาะ คลาสสิกดีคลาสสิกดีนะครับผมนะก็เลยจะพาเพื่อนๆพี่นะครับเรามาชมมาส่องนะครับ ด้วยกันนะครับผมนะนะครับ ก็เช่นเคยนะครับเนาะก่อนจะมาดูพระมันไม่มีนะครับก็ดูพิมพ์กันก่อนนะครับเนาะนะครับ ดูพิมพ์นะครับ บางคนพิมพ์กับตำหนินะเพื่อนๆนะครับแยกให้ออกนะครับ ตำหนิจะเป็นจุดติ่งนั้นติ่งนี้นะเพื่อนๆนะครับแต่พิมพ์นะครับ พิมพ์มันเป็นสิ่งที่บอก ถึงนะครับ ศีลหรือหลวงพ่อของหลวงพ่ออะไรนะเพื่อนๆนะครับถ้าเราไม่ดูพิมพ์นะครับเราหยิบก้อนหินมาก้อนหนึ่งนะครับ ก้อนหินก้อนหนึ่งนะครับนะอันนี้หลวงพ่อเงินอันนี้สมเด็จโต ถูกไหมครับ เล่นพระนะครับมันต้องก่อนจะไปอย่างอื่นมันต้องดูพิมพ์นะครับเพื่อที่เราจะรู้ว่าเป็นของหลวงพ่ออะไรไงครับนะครับที่ผมพยายามจะอ่ะ ก่อนไปดูส่วนอื่นก็ต้องดูพิมพ์ว่าเออเป็นของหลวงพ่ออะไรกันก่อนประมาณนี้นะเพื่อนๆนะครับความหมายของผมนะครับ นะครับ ก็นี่นะครับผมนะมาดูพิมพ์กันก่อนนะครับก็ทั่วๆไปนะครับเนาะ เหรียญหล่อนะครับจอบโบราณหลวงพ่อเงินนะครับผมนี่นะครับ กับพระหล่อโบราณนะครับเห็นไหมครับสินเขาจะคล้ายนะครับแต่ เขาจะต่างกันนิดๆหน่อยๆนะครับแต่สินเขาจะเหมือนเหมือนกันนะครับผมนะนี่นะครับ นี่นะบริเวณนี้นะครับดูก่อนนะครับ นี่นะครับเนาะ นี่อีกทีนะครับ นี่ปึ๊บ ของผม นี่นะครับเนาะ เดี๋ยวดูพิมพ์เสร็จแล้วเราค่อยไปดูเนื้อหากันนะครับนี่นะนะครับ ก็นะครับอย่างที่บอกนะเพื่อนๆนะครับเนาะ พระรุ่นนี้นะครับเนาะสร้างโดยนะครับ หลวงพ่อแป๊ะนะครับเนาะหลวงพ่อแป๊ะนะครับ ปีสองสี่หกศูนย์นะครับเนาะท่านเป็นนะครับ ท่านเป็นเกจิยุคเดียวกับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับผมนะก็คือ ตามประวัตินะครับเขาว่าพระรุ่นนี้นะครับเนาะก็คือเศษโลหะเนี่ยนะครับเหลือจากการทำพระประธานนะพระนี่นะครับเนาะ ทำพระประธานหลวงพ่อแป๊ะท่านก็เลยขอบารมีหลวงพ่อเงินนะครับเนาะ สร้างนะครับสร้างเพื่อที่จะ หาปัจจัยเพิ่มนะครับผมนะแล้วก็ธรรมดาผมว่าเกจิ มันเป็นธรรมเนียมทั่วๆไปนะเพื่อนๆนะครับเนาะก็คือขอบารมีท่านแล้วนะครับสร้างขอบารมีท่านแล้วนะครับถ้าท่านยังอยู่ผมว่านะครับ ก็ต้องให้ท่านเสกอยู่แล้วนะเพื่อนๆนะครับเนาะ มันเป็นธรรมดาของ และยุคโบราณนะครับเขาถือครูบาอาจารย์นะเพื่อนๆนะครับมัน มันจนถึงมาปัจจุบันด้วยแหละสำหรับคนที่ คิดดีทำดีนะครับเนาะเหนือสิ่งอื่นใดก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับพระคุณพ่อแม่แล้วก็ครูบาอาจารย์นะครับเนาะมันก็ใครถือสิ่งพวกนี้ได้นะครับชีวิตเจริญนะวันนี้นะครับเนาะ มันก็ธรรมดาอยู่แล้วนะผมก็ว่านะครับวิธีการทำ ถ้ามีรูปท่านหลวงพ่อเงินแล้วท่านอยู่ในยุคเดียวกันผมว่าหลวงพ่อเงินเสกแน่นอนนะครับผมนะ นี่นะครับ ก็ นะครับ ดูเนื้อหาก่อนนะวันนี้นะครับนี่ ก็พระหล่อโบราณนะนะนะครับ ธรรมชาติพระหล่อโบราณนะครับเห็นไหมครับเม็ดหูดนะครับนะเห็นไหมครับตามผิวก็ดินขี้เบ้านะครับเนาะนะครับ นี่นะครับ แล้วก็วันนาโลหะนะครับเนาะ มันจะแห้งด้านนะครับแล้วมันจะออกสุกๆนะเพื่อนๆครับออกสุกๆแต่ไม่เงาแล้วก็วันนาสนิมนะครับแล้วก็ เช่นเคยนะครับเห็นไหมครับตะไบเก่านะครับเนี่ย คือไม่คมแล้วนะนะครับ แห้งด้านสุกแต่ไม่เงาคืออะไรนะครับนะอ่ะ วันน้าใหม่เอ้ย วันน้าโลหะใหม่กับโลหะเก่าครับ โลหะใหม่มันจะเงามันนี่เนี่ยนะเห็นไหมครับอ่ะหลังเห็นไหมครับ เนี่ยสองกระแสเห็นไหมครับและอันนี้เห็นไหมครับ นี่ไงครับ มันจะออกสุกๆเหมือนระฆังเก่าอ่ะนี่นะครับแต่มันไม่เงาอย่างเงี้ยนี่ครับเงาเงาโลหะใหม่นะไม่มีนะ นะครับนี่เห็นไหมครับ นะ นะครับ ก็อ่ะเรารู้ปีสร้างแล้วเรารู้ประวัติปีสร้างแล้วก็ เราก็เช่นเคยนะครับเนาะ เราก็มาเปรียบเทียบกับพระที่ ของหลวงพ่อเงินนะที่ออกวัดท่านนะบริเวณครับที่ออกวัดท่านแล้วก็ ในยุคใกล้ๆกันนะครับเนาะเราจะได้เห็นภาพนะครับนะเห็นไหมครับ ปึ๊บเดี๋ยวผมซูมกันนะนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ วันหน้านะครับ โลหะเก่าเห็นไหมครับมันจะออกนะครับแห้งด้านสุกแต่ไม่เงานะครับนี่นะครับ นี่นะเห็นไหมครับ นี่แล้วก็จะมีนี่ความเก่านะครับสนิมในเนื้อนะครับสนิมในเนื้อนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ วันหน้าโลหะใกล้ๆกันก็คือ สิ่งของที่อยู่ ในยุค นะครับในยุคเดียวกันไงครับมันก็บอกแค่นั้นเองนะเพื่อนพี่นะครับ นะครับนี่เห็นไหมครับนี่ แห้งด้านเห็นไหมครับ สุกแต่ไม่เงานะเพื่อนพี่ครับดูเห็นไหมครับ นะนะครับ ก็ง่ายๆนะเพื่อนๆนะครับ ถ้าเปรียบพูดถ้าพูดถึงนะครับ พวกรถยนต์นะนะครับรถติดแก๊สช่วงไหนนะครับรถ พลังงานไฟฟ้าช่วงไหนนะครับเนาะรถ ไฮบริดช่วงไหนนะครับรถน้ำมันช่วงไหนดีเซลช่วงไหนนะครับถูกไหมครับเพราะเบนซินเครื่องเบนซินมันมาก่อนเครื่องดีเซลนะครับมันก็ไล่กันมาเครื่องจักรไอน้ำช่วงไหนนะครับ มันก็แค่นั้นเองมันนี่นะครับวันหน้าโลหะมันก็คือสิ่งของที่ ที่อยู่ในยุคนั้นนะครับเนาะแล้วก็วันณะสนิมต่างๆเนี่ยมันนี่นะครับเห็นไหมครับ มันก็คืออยู่ในยุคเดียวกันไงครับคือเรารู้ประวัติแล้วที่ผมมาเปรียบเทียบความหมายผมคืออย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ สนิมนะครับเนี่ยสนิมขุมในเนื้อนะครับเนี่ยนะครับ หรือสนิมสาแดงนะครับที่เราพูดพูดกันนะครับผมนะครับ นี่ครับวันหน้าโลหะใหม่มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับตรงสนิมมันก็ไม่มีนะครับเนื้อโลหะมันก็ไม่ใช่เห็นไหมครับ มันจะเงานะครับมันมีสนิมไหมครับนะครับตะไบมันก็ใหม่นะครับ เนี่ยยังเงาอยู่เลยไหมครับ นะของใหม่ของเก่านะครับมันดูกัน มันมีให้ดูอ่ะนะ <laughs> มันไม่พีนะพูดง่ายๆนะครับผมนะมันมีให้ดูแค่นั้นเองนะครับเนาะ มันมีให้ดูนะครับความเก่าความใหม่นะครับเนาะนะครับ เสื้อเก่าบางคนก็แบบ ตั้งนะครับตั้งกำแพงให้ตัวเองนะครับแต่จริงๆนะครับ ความเก่าความใหม่นะครับ คนเก่าคนใหม่คนแก่คนใหม่เสื้อเก่าเสื้อใหม่บ้านเก่าบ้านใหม่ รองเท้าเก่ารองเท้าใหม่หมวกเก่า มันมีรถเก่ารถใหม่นะครับมันมีสิ่งที่ เราเห็นทุกวันเราเห็นบ่อยๆนะครับเนาะมัน ผมว่าเราดูออกนะนะครับแต่บางคนก็ ไปตั้งแบบ ไปตั้งกำแพงนะครับไปตั้งกำแพงแล้วมันก็ ถ้าเราตั้งกำแพงเหมือนเราใช้ชีวิตแบบด้วยความกลัวนะพี่นะครับด้วยความกลัวมันก็ มันก็จะไม่ คือมันก็จะไม่กล้าเรียนรู้อะง่ายๆนะพี่นะครับนะอ่ะอีกองค์นะนะครับเห็นไหมครับวันหน้าด้านหลังนะครับ แล้วก็สนิมนะนะครับดูกันก่อนนะครับผมนะวันหน้าสนิมกับ นี่เห็นไหมครับ นี่นะนะครับดูวันนาสนิมนะครับนี่นะ เห็นไหมครับ แล้วก็องค์นี้นะที่ผมอยากจะให้ดูนะครับมีนะครับเนี่ยเดี๋ยวลงกล้องอีกทีนะครับมีวันหน้าน้ำทองนะเพื่อนๆนะครับนะ เห็นไหมครับตามซอกนะครับนะอย่างนี้ ก็คือพระหล่อโบราณนะครับเขาจะมีการ สูตรการสร้างนะเพื่อนๆนะครับวันหน้าโลหะนะครับห้าเจ็ดเก้าอะไรอย่างนี้นะเพื่อนๆนะครับมันเป็นสูตรนะเพื่อนๆนะครับเหมือนว่านร้อยแปดนะครับเหมือนผงผงพุทธคุณห้าอย่างนะครับทุกเหมือนกันเพื่อนๆนะครับ เหมือนสูตรผงยาจินดามณีนะครับสูตรผสมประหลอดสูตรผสมตะกั่วมันมีสูตรมันไม่มีนะครับมันไม่ได้ทำส่งๆมันไม่ใช่พระโรงงานมันไม่มี พระโรงงานเขาไม่สนใจหรอกว่าเนื้อหาอะไรนะครับเนาะ เป็นชิ้นงานออกมาแล้วเขาไปเสกเอาทีหลังนะครับเนาะ นะครับถูกไหมครับแต่พระอย่างนี้นะครับ เขาเน้นกันตั้งแต่ที่มวลสารนะครับเพราะ พระของเกจิยุคโบราณนะครับเขาเขาถือกันว่าของดีต้องลองได้นะพวกนี้นะ ถ้าลองแล้วไม่ขลังนะครับเกจิผู้สร้างนั่นนะเสียชื่อเสียงนะครับผมนะเขาก็เลยต้องขังกันตั้งแต่มวลสารเลยนะวันนี้นะ นี่นะครับดูนะครับ เงาเงานะครับนี่ เห็นไหมครับตรงพื้นผิวนะเดี๋ยวส่องอีกทีนะเพื่อนๆนะผมบอกให้จุดที่ จะให้ดูไว้ก่อนนะครับนะนะครับ วันหน้าโลหะแล้วก็วันหน้าสนิมนะครับผมเห็นไหมครับสนิมซาแดงสนิมขุมนะครับนะเห็นไหมครับ นี่นะครับผมนะมาลงกล้องส่องนะครับนะ คือผมพยายามเน้นนะเพื่อนๆนะครับ สิ่งที่ผมคิดว่ามันสำคัญนะเพื่อนๆนะครับนะที่บางคนก็แบบ เดี๋ยวว่าบางคนนั้นนะครับบางคนมันก็ อคตินะพี่นะอคติจ้ะมันก็จับคำ บางทีผมพูดย้ำไปย้ำมาก็บอกจะวนไปวนมาแต่จริงๆนะครับ มันเป็นสิ่งที่ผมคิดว่ามันสำคัญไงครับผมเลยเน้นนะวันนี้นะครับเนาะว่า ตรงนี้นะนะครับตรงนั้นนะนะครับความหมายผมแค่นั้นเองนะนะครับผมนะ ก็มาวันนี้นะครับ นี่นะครับก่อนอื่นนะครับผมนะก็อย่างที่บอกเมื่อกี้เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับเห็นน้ำทองไหมครับนะครับอ่ะผมชี้หน่อยนะครับนะ ตรงตรงนี้นะนะครับบริเวณนี้นะครับน้ำทองนะครับ เห็นไหมครับ ก็สูตรการสร้างผ้านะครับผมเนาะวันหน้าโลหะก็ เบเบทั่วๆไปก็นะครับ ทองเงินหน้านะครับตะกั่วสังกะสีดีบุกอะไรอย่างนี้นะวันนี้นะครับเนาะ ทองเหลืองทองแดงประมาณนี้แหละวันนี้นะครับมันก็เป็นสูตรของเขานะครับผมนะครับ แล้วก็สนิมนะครับเม็ดหูดเห็นไหมครับเม็ดหูดนะครับ ตามผิวนะครับเนาะ เนี่ยวันน้าน้ำทองจะเป็นปื้นเลยนะวันนี้นะครับแถวๆนี้นะครับมันจะสุกๆนะครับเนาะ เพราะทองกับเงินเขาเป็นโลหะเบานะวันนี้นะครับเนาะ โลหะเบาไม่พอเป็นโลหะส่วนน้อยด้วยนะครับเพราะเป็นโลหะที่มีราคานะวันนี้นะครับใครจะใส่ทองเยอะกว่าเพื่อนละเงินเยอะกว่าเพื่อนละมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับวันนี้ ใส่เพื่อให้ครบสูตร อ่าห้าอย่างนะเจ็ดอย่างนะเก้าอย่างนะนะครับมันก็ธรรมดาวันนี้นะครับนะครับ นี่นะครับ เม็ดหูดนะครับวันหน้าน้ำทองนะครับผมแล้วก็ มานะครับเนาะแล้วก็ด้านหลังนะครับที่บอกนะครับเนาะ เห็นไหมครับสนิมนะครับเนาะสนิมต้องในเนื้อนะพี่นะครับในเนื้อนะครับแต่ไม่ใช่ไปป้ายเอาสีน้ำตาลแดงๆมาป้ายๆนะครับ ในเนื้อนะครับเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมครับมันจะไม่มีอะไรติดอยู่ข้างบนเลยไหมครับ สนิมมาจากในเนื้อนะครับผมนะครับ นี่นะครับเนาะ วันนาโลหะนะครับเนาะแห้งด้านสุกนะครับเนาะนะครับไม่เงานะนะครับจับไม่ถูกนะพี่นะครับ ดูอีกทีนะครับเนาะแห้งด้านสุกเห็นไหมครับไม่เงานะนะครับเงามันจะเป็นอย่างนี้นะพี่นะ เงามันจะออกเหมือนคล้ายๆวันน้าทองใหม่นะพี่นะเห็นไหมครับ เนี่ยมันจะออกสุกๆเหมือนระฆังเก่านะครับเพื่อนๆพี่นะครับระฆังเก่านะครับเนาะ นะครับเพื่อนๆพี่ว่างๆนะครับเนาะพกกล้องไปด้วยนะครับเนาะเวลาไปไหว้พระแถวอยุธยาไหว้พระเก่าๆที่มีระฆังเก่าลองไปส่องดูนะนะครับ เขาจะมีสนิมเก่าในเนื้อนะครับเนาะนะครับ เนี่ยนะครับเนาะ แห้งด้านสุกนะครับแต่ไม่เงาเงาจะเป็นประมาณนี้นะครับผมวันนาโลหะใหม่นะครับ นี่นะครับผม สนิมคุ้มสนิมสาดแดงนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับเนาะ ตะไบนะครับผมเห็นไหมครับตะไบเก่าต้องไม่เงานะครับตะไบเก่าต้องดูให้ถึงยุคนะครับเนาะ เหมือนเสือนั่นแหละครับนะครับ มันก็คือรอยแต่งงานนะครับเนาะรอยแต่งชิ้นงานนะครับเนาะ มันต้องดูให้ถึงยุคนั้นนะนี่นะครับเนาะ อะไรเก่าหมดตะไบใหม่มันก็ใช่ไหมครับมันก็สวนทางกันนะครับผมนะมันก็เรียกว่ามันผิดธรรมชาตินะครับ นี่นะครับผมนะ นี่นะนะครับก็แค่นี้แหละนะครับเนาะ วันละนิดละหน่อยนะครับเนาะพอก่อนไปทำงานกันนะครับสักสิบกว่านาทีนี่แหละนะครับเนาะคลิปผมก็ประมาณนี้แหละวันนี้เนี่ยเกินกว่านี้ก็ไม่รู้จะคุยอะไร <laughs> นะครับผมนะ ก็โอเคนะครับเนาะก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับช่วยกดติดตามช่องนะครับกดไลค์คลิปนะครับเนาะ ให้ผมกันด้วยนะครับนะสำหรับคนที่ แวะมาดูนะครับเนาะมาศึกษาพระด้วยกันนะครับนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ